สวัสดีครับ
ค่ะ แกยื่นท่านไม่ใช่แกใช่ไหมท่านยื่นมาว่า ถ้ายังไม่ชอบนโยบายให้ไปฟังดูก่อนเพราะว่า เรื่องนี้ไม่มีพรรคใครไหนๆรู้ทั้งนั้นไม่มีใครรู้ถ้าไม่ชอบก็ออกมาถ้าไม่ชอบก็แค่ออกมาไม่ต้องเอา budget กลับมา
มันอย่างนี้ครับ
แล้วเขาจะถาม
อ่า
พี่เข้าใจค่ะเขาไม่ได้ให้พี่ออกจากพรรคนะเขาแค่ต้องการให้ยกมือแต่ถ้าพี่ไปแล้วไม่มีใครรู้ว่าพี่ไป
อืม
พี่ไม่โอเคพี่ก็ยังอยู่ในพรรคของพี่เหมือนเดิม
อืม อืมอืม
ถ้าพี่รู้แล้วว่าเขาคือใคร
ปัญหาคือมันอย่างนี้ครับ เวลาเราจะตัดสินใจทำอะไรยังไงเนาะ ผมว่า ทั้งทางนั้นเองทางผมเองมันก็ต้อง protect ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยทางเขาเองเขาก็ยังหวาดระแวงเลย แบบเดียวกันคือของผมเนี่ยถึงแม้ผมจะไปแล้วผมบอกว่าไม่โอเค แล้วผมออกมาแต่การที่ไปเนี่ยมันก็มีภาพที่ไปแล้วบางทีมันก็เป็นผลลบกับผมเองนึกภาพออกไหมครับ ผมก็เลยแบบว่าด้วยนโยบายของแต่ละพรรคตอนนี้เรารู้ดีอยู่แล้วแหละว่าแต่ละพรรคมีแนวทางหรือว่านโยบายยังไง
คือ เอาอย่างนี้ พี่ไม่ พี่พูดมาหัวเฮดอะพี่ไม่อยากร่วมงานกับใครหนูจะตอบให้ ว่าใช่หรือไม่ใช่ถ้าพี่บอกว่าหัวเฮดใช่ธรรมนัสไหมหรือหัวเฮดใช่ลุงป้อมลุงตู่ไหมหนูจะได้ตอบได้ว่าไม่ พี่บอกว่าพี่ไม่อยากร่วมงานกับใครคนที่เป็นแคนดิเดตนะตอนนี้พี่ไม่อยากร่วมงานกับใคร
แคนดิเดตหมายถึงแคนดิเดตอะไร
พี่พูดว่าผม แคนดิเดตนะตอนนี้หรือว่าเป็นอะไรก็ตามที่เป็นหัวหน้าพรรคแต่ละพรรค ที่พี่คิดว่าพี่ร่วมงานไม่ได้อะที่พี่แบบไม่ชอบนโยบายอะพี่ก็บอกมาได้เลยว่า ไม่ถ้าเป็นคนเดียวไม่ใช่คนนี้หรือเปล่าใช่คนนี้ไหมคนนี้ไหม
อ่า
ถ้าพี่บอกว่าถ้าพี่มีหมายถึงอะไรชื่อที่พี่แบบไม่ชอบไม่อยากร่วมงานด้วยเราจะได้ตอบให้ว่าใช่หรือไม่ใช่
มัน
ส่วน budget อะพี่เรียกมาถ้าเรียกมาแล้วจบหนูมันเกินถ้าเกิน10ขึ้นไปอะ11อะยังอยู่ที่หนูอยู่แต่ถ้าเกิน10เนี่ยขึ้นไปอะ แต่คำว่าเรียกมาน่ะ มันต้องจบเลยจบเลยคือพี่ไปกรุงเทพแต่ถ้าไปแล้วมันไม่โอเคพี่ก็แค่กลับก็ยังทำงานเหมือนเดิม ไม่มีใครรู้พี่จะนั่งเครื่องไปหรือพี่จะไปส่วนตัว
เดี๋ยวนะ งง ผมงงว่าไอ้ที่บอกว่า10โลเนี่ยเฉพาะยกมือหรือว่าให้ย้ายพรรค
ค่ะ เฉพาะยกมือแค่ยกมือแค่ยกมือค่ะ
ยกมือ
ไม่ได้เกี่ยวกับย้ายแค่ยก
ยก ยกมือร่างอะไรบ้าง
มือตามที่เขามี เอกสารให้ตามที่เขามีใบสั่งมา อันนี้ไม่ได้เป็นลูกน้องหรือเป็นอะไรเรามาร่วมงานกันอยู่ด้วยกันแค่นั้นไม่เกี่ยวกับให้ย้ายหรือไม่ย้ายมันเขาไม่ได้ให้พี่ย้ายมา เขาคือต้องการแค่ให้ต้องการช่วยยกมือ แค่นั้นเลยค่ะยกมือให้ฝั่งรัฐบาลค่ะเอาง่ายๆ
หมายถึงไม่ต้องย้ายพรรคถูกไหม
ใช่ไม่ต้องย้ายพรรค
หมายถึงถ้าเกิดมียุบสภาเร็วๆนี้ผมไม่ต้องย้ายพรรคถูกไหม
สิทธิ์เนี่ยคือให้ยกมือ ใช่แล้วแต่ไม่ต้องย้ายก็ได้คุณที่ยกคุณเห็นด้วยกับร่างนี้หรือเปล่า
หมายถึง
คุณก็ยกตามที่ไป
หมายถึง หมายถึงเป็นการบังคับ
มันคือแค่ค่ายกมือ
ว่าผมต้องเห็นด้วยกับฝั่งรัฐบาลถูกไหม
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นโอเคแต่ว่าถ้ายุบสภาเร็วๆนี้ผมไม่จำเป็นต้องย้ายพรรคไปกับเขาถูกไหม
ใช่ ถ้าย้ายอะมันราคามันสูงกว่านี้
อืมโอเคเข้าใจละ
อันนี้แค่ค่ายกมือค่าเหนื่อยเฉยๆ
ก็คือนี่เฉพาะค่ายกมือนี่10 โล
ใช่ เขาจะมีใบสั่งมาให้พี่พี่ก็ยกตามที่เขาแจ้งพี่นั่นแหละ
อืม แล้ว10 โลนี้เขาจ่ายผมยังไง
ตามนั้นเลยยก
เขาจะจ่ายผมยังไง10 โล
เขาจ่ายรอบแรกก็คือเขาจะจ่ายเป็น3 ครั้งเขาจะจ่ายเป็น3
อืม
ครั้งพี่ยก2 ครั้งใช่ไหม
อืมไอ้สองครั้งนี้คือพรบงบเหรอหรือว่าไง
มัน เป็นสองญัตติมีส่วนค่ะใช่พรบงบมันมีส่วนในหนึ่งยติจะมีการยก2 ครั้งถูกไหมมันก็จะเป็นเหมือนสิที่จริงอะยกแค่2 ครั้งถ้าเปรียบเทียบอะ คือเราเห็นด้วยกับร่างนี้ไหมแบบนี้ไหมถ้าเรายกก็คือเราเห็นด้วย
ไม่ผมต้องถามก่อนผมต้องถามว่าไอ้10
ถ้าแค่นั้นก็
โลนี่คือเขาต้องการยกกี่เรื่อง
สองเรื่องค่ะแค่สองเรื่อง
เรื่องอะไร
หนูก็ไม่ทราบ
ต้องบอกผมสิผมจะได้ทราบว่ามันคือเรื่องไง
ท่านบอกหนูมาแค่นี้ โอเค เจอกันหน่อยไหมคะเจอกันหน่อยไหมแบบ ข้างทางก็ได้หรือตรงไหนก็ได้มันได้คุยแล้วจะได้คุยโทรศัพท์กับหนูเลยถามตรงๆกับหนูไปเลยหนูจะยกหูหาผู้ใหญ่ให้
เรื่องแบบนี้คือ
มันเป็นเรื่องใหญ่รู้
มันเป็นอย่างนี้ครับมันเป็นอย่างนี้ ผมว่าผู้ใหญ่ของคุณเนี่ย เขาต้องใจใหญ่กว่านี้แล้วแหละถ้าเกิดจะคุยเรื่องแบบนี้กันนะครับ คือผมอาจจะไม่เหมือนนักการเมืองแบบ สมัยก่อนๆที่เขาพากันไปขอซื้อคะแนนเสียงกันมาครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้
อ๋อไม่ค่ะไม่ใช่
มันเลย
ไม่ใช่แบบนั้น
ผมเลยไม่ใช่แบบนักการเมืองแบบสไตล์ แบบ รุ่นก่อนๆเนี่ยเนาะ
ไม่ เข้าใจค่ะมันไม่ใช่แบบนั้นน่ะที่อธิบายไม่ถูก
ทีนี้
แต่คือทำไมที่ต้องเร่งเพราะว่าเวลาแค่2 วันนี้ คือวันจันทร์ นี้ต้องรวบรวมคนแล้ว
เมื่อกี้บอกว่าเขาจ่ายเป็นสามงวดเหรอ
ใช่ค่ะ
จ่ายสามงวดนี่จ่ายยังไงบ้างนะ
ที่บันทึกเสียง
โอ้จะบันทึกอะไรเนี่ยผมนั่งคุยอะถ้าคุณไม่เปิดใจกับผมผมก็ไม่กล้าคุยกับคุณต่อนะแฟร์แฟร์แฟงแฟงครับ ขนาดแค่นี้เราก็ยังไม่กล้าเชื่อใจกันเลยถูกไหมแล้วมันจะคุยกันต่อได้ยังไงอะ
การเชื่อใจกันมันต้องเจอหน้ากันนะคะคุยรายละเอียดขนาดนี้มาคุยทางโทรศัพท์มันก็ไม่ใช่นะ
คือ ในประเด็นถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นไปตามที่ทางต้องการอะแล้วเกิดมันมีภาพหลุดผมต้อง protect ตัวผมเองด้วย
แล้ว เอาอย่างนี้เอามากับใครก็ได้
ไม่ อย่างนั้นผม นายใหญ่เนี่ยคือใครเอานายใหญ่ถ้าไม่สะดวกบอกไม่เป็นไรแต่คือ
เขา
ขั้นตอนวิธีการเนี่ยอย่างน้อยต้องทราบรายละเอียดนิดนึงครับว่าเราจะได้ประกอบการตัดสินใจว่า มันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ว่ายกมือเรื่องอะไรบ้างใช่ไหม
ยกมือเรื่องอะไรบ้างจะต้องอะไรบ้างไอ้ที่ว่า10
อยากรู้
โลเนี่ยต้องยกมือเรื่องอะไรบ้าง ขอรายละเอียดนิดนึงได้ไหมว่าเป็นพรบงบหรือเป็นคาสิโนหรือเป็นอะไร
โอเค
หรือว่าไอ้ 10 โลนี่หมายถึงหลังจากนี้ไปจนถึงจะยุบสภาต้องยกมือฝั่งรัฐบาลทั้งหมดหรือว่ายังไง
โอเค
หรือ
ไม่แค่สองครั้งค่ะ
งั้นต้องให้รายละเอียดผมหน่อยต้องให้รายละเอียดผมหน่อยว่าคือยังไงอันที่สองไอ้ที่บอก10
แค่สองครั้ง โอเค
โลเนี่ยจ่ายยังไงคุณมาซื้อของเขาแต่คุณไม่กล้าบอกว่าคุณจะจ่ายเงินเขายังไงเนี่ยผมว่ามันก็ไม่แฟร์สำหรับคน
อ่า
คนที่เขาจะประกอบการตัดสินใจนะ
ที่แจ้งกับที่แจ้งไปก็คือ ไปกรุงเทพบินไปปุ๊บไปที่โรงแรมตึ๊ดๆที่ไหนไม่ทราบ คุณไปแสดงตัวว่าคุณมาคุณเป็นตึ๊บคุณถือมาก่อน3 ล้านเอ้ย3 กิโล
อืม
คุณถือมาก่อน3 กิโลตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเตรียมยกมือครั้งที่หนึ่ง
ยกมือครั้งคำว่ายกมือครั้งที่หนึ่งหมายถึงพรบฉบับแรกใช่ไหม
ใช่
ครั้งที่หนึ่งนี้มันจะมีวาระสองกับวาระสามถูกต้องไหม
ใช่
โอเคไอ้นี่ครั้งที่หนึ่งนี้คือสำหรับพรบฉบับแรก
ครั้งที่หนึ่งคือรับมาเนี่ยฟังก่อนนะคะไอ้รับ3 กิโลมาเนี่ยคือ
ไปคุยกับเขา
แค่ไปแสดงตัว
อ่า
ใช่ไปแสดงตัวว่าโอเคผมรวบถ้าฟังนโยบายตามคือถ้าไปอยู่ข้างในอ่ะในห้องประชุมนั้นอ่ะจะอธิบายได้ละเอียดแล้วก็ชัดเจน
อืม
แต่ถ้าเราว่ารับแต่ว่าเราไปแล้ว มันไม่มีผลอะไรกับ เราเลยไม่ work ว่ะอะไรเงี้ย
อืม
เรากลับบ้าน ผมไม่เอาผมไม่ไอ้นั่นไอ้นี่อยู่แล้วเพราะผู้ใหญ่ก็ไม่อยากมาเสียเพียงเพราะว่า ไป หาที่อื่นมา
อืม
ไม่มีใครอยากมีปัญหาเรื่องนี้แล้วข้อสุดท้ายอีก3 กิโล ก็คือครั้งสุดท้าย
โอเค
ที่ยก จบ
ก็คือเป็น 3 3 4 3
ก็รับ จบ ใช่
ทีนี้ผมถามหน่อย ขอนแก่นนี้ได้ชวนเพื่อนๆผมไปไหม
ไม่ค่ะ
ขอนแก่นนี้พรรคของผมมีผมคนเดียวเหรอ
ก็พี่ performance ได้เชียร์คนนี้และอีกอย่างเนี่ยคือถ้าหลังจาก2 วันนี้ไปแล้วจะไม่มีการมาแบ่งให้กิโลอะไรแบบนี้คือเงียบทุกอย่างจะจบลงภายใน2 วันนี้
อืมอันนี้ผมถามหน่อย
ก็ใครได้ไปบ้าง
อันนี้ใช่พรรคอาจารย์แหม่มไหม
no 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 ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่พรรคอาจารย์แหม่มเหรอไม่ใช่พรรค
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เลยใช่ค่ะ
จริงเหรอ
พี่มาไอ้นี่เนี่ยแหละปั๊มน้ำมันมันไม่มีกล้องนะตรง ปั๊มน้ำมันน้ำพองปั๊มปตท.ที่มันติดกับกีฬาช็อปอะไรเนี่ย
ไม่เอา
มันไม่มีกล้องนะ
ปั๊มน้ำมันแหละยิ่งมีกล้องดี
เหรอเอาตรงไหนอะถ้างั้นอะ
อ๋อต้อง <laughs> อันนี้เราคุยกันตรงนี้ก็ได้จริงๆ <laughs> คุยกันตรงนี้ก็ได้ คือผมมันเป็นสส แล้วถ้าเกิดผมไปมันมีประเด็นขึ้นมาคนที่จะซวยโดนด่าคือผมไง ทั้งที่ผมไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไปแต่ผมโดนด่าไปแล้วอย่างเงี้ยครับ คุณภาพบอกเนาะ
อืมเข้าใจค่ะ
ผมก็เลยแบบว่าเวลาถ้าเกิดมาคุยแบบนี้กันอะทางนู้นก็ต้องกล้าใจอะใจที่จะเปิดด้วย
ที่ไป ค่ะ
คือถึงแม้ผมไม่ไป ผมก็ไม่เอาเรื่องที่ผมคุยกับคนที่มาคุยกับผมไปเล่าต่อ เพราะผมคิดว่าหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของมารยาทด้วยส่วนหนึ่งนี่คืออันที่หนึ่งอันที่สอง
เยี่ยมค่ะและดีมาก
ถ้าผมไม่ไปอะครับผมไม่จำเป็นต้องเอาเรื่องที่ผมคุยกับใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาเนี่ยไปคุยกับคนอื่นฟังเพราะมันจะไม่มีประโยชน์อะไร
ค่ะ
เพราะว่าผมก็ตัดสินใจว่าเราไม่ได้สนใจตรงนั้นเราก็เลยปฏิเสธไปแล้วก็คือมันก็ไม่มีอะไร
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ครั้งที่แล้วที่มาคุยผมก็ไม่มีการบันทึกเสียงไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยเอาแบบแฟร์ๆครับถ้าทางนั้นแฟร์
เนี่ย
กล้าๆใจคุยกันผมก็คุยแบบเปิดเผยผมว่าผมนักเลงพอนะเรื่องนี้
อ่า แฟร์ๆก็คือมันเป็นเงินจากฟากฝั่งรัฐบาลที่เหนือรัฐบาลลงมาอีก
อืม
พรรคสีต่างๆเขาก็ได้เงินก้อนนี้จาก
อืม
ผู้ใหญ่ท่านนี้มาเพื่อจัดตั้งพรรคและตอนนี้พรรคต่างๆก็จะมีบางพรรคที่ล่มสลายไป
อืม
บางพรรคไป นี่คือตามวาระความเป็นจริง
อืม
ของศาลรัฐธรรมนูญ ถ้ามีอันเป็นว่าอันไหนยุบอันไหนหลุด ก็ยังมีเรือชูชีพ ที่ยังอยู่คืออันนี้เขาไม่ได้บอกว่าคุณต้องสละเรือปกติคุณแล้วมาอยู่เรือชูชีพลำนี้ไม่ใช่
อืม อืม
คือมันเป็นแค่การยกมือ
มันจะเหลือพรรคอะไรฝั่งรัฐบาลที่คุณบอกว่าบึ้มบึ้มไม่ใช่
เราไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ใช่เราไม่ได้ปฏิเสธเราไม่ได้ปฏิเสธแต่เราแค่ไม่รับเข้าใจไหมคะ
ไม่เข้าใจอ่ะเอาแฟร์ๆดีกว่าคนที่แล้วเขาก็เหมือนคุณนี่แหละแล้วสุดท้ายเขาก็บอกผมนะว่าผู้ใหญ่ของเขาคือใครพอเขาบอกผู้ใหญ่ของเขามาคือผู้ใหญ่ของเขาที่เขาพูดมาผมไม่ได้มีประเด็นอะไรกับผู้ใหญ่ครับด้วยความเคารพเนาะ
งั้น
ผู้ใหญ่คนที่เขาเอ่ยชื่อมาเราก็
ค่ะเข้าใจ
รู้จักแต่ก็ไม่ได้ถึงกับสนิทสนมอะไรด้วยมาก
เขา เอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวลองกลับไปคิดดูอย่าเพิ่งให้คำตอบก็ได้
อืม
เพราะว่า ลองเรียก budget มาเอาที่แล้วก็คือจบไม่ต้องถามอะไรแล้วก็ไปเจอเขาที่นู่น
อืม
คือมันการเมืองอะค่ะ
อืม
มันเป็นตลาดแบบนี้มันไม่มีใครเอามาพูดคือมันต้องไปเจอเอง
อืมอืม
ก็คือ
แย้มนิดแย้มนิดนึงสิตัวย่อก็ได้อะ คุณจะบอกตัวย่อชื่อผู้ใหญ่หรือตัวย่อพรรคก็ได้อะ อันใดอันหนึ่ง แต่ถ้าบอกตัวย่อพรรคมันก็แคบลงนะ <laughs> มันก็จะแคบมากเลยนะ
<laughs>
คุณบอกตัวย่อชื่อผู้ใหญ่ได้ไหม ลุงหรือเปล่า
ไม่ค่ะเพราะกี้กำลังควานซื้อเด็กของแกอยู่ตอนนี้
อ๋อโอเค
ชัดนะคะ
<laughs> โอเคงั้นใครอ่ะผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยไหม
ก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่ก็ไม่ยอมรับจะพูดแค่นี้แล้วกัน
โอเคชื่อผู้ใหญ่ชื่อผู้ใหญ่
เดี๋ยวพี่ไป
ผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายค่ะ
สอเสือไหม
สูงกว่านั้นค่ะ พูดได้แค่นี้ค่ะ
สูงกว่าสอเสืออีกเหรอ
พี่ไปพี่จะ สูงกว่าค่ะ
โทษนะใช่พี่เดือนไหมเอาตรง
โอ้ ไม่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อย่าเดาเลยค่ะมันเดาไปก็ไม่ถูกจนกว่าจะไปเจอจะไปเจอเองถ้าหากว่าถ้าไม่ไว้ใจในการที่เขาจองตั๋วไฟล์บินให้อยากขับรถไปเองอยากไปในเส้นทางที่ตัวเองไปเองแต่ไปตามที่สถานที่ที่เขาบอก ก็ได้
อืม อันนี้ไม่ใช่ภูมิใจไทยเนาะ
แล้วแต่เราจะเลือก no way ค่ะ
No way โอเค
ถ้าโอเคพี่จะได้บอกว่า
เอางี้
ตกลงแล้ว
ที่มีอะไรอยากบอกผมเพิ่มไหมล่ะ
ไม่มีค่ะพี่มีแต่บอกว่าบัตเจ็ตสด
โอเค อ่ะ ได้งั้นเดี๋ยวยังไงผมโทรหาคุณกี้เนาะ
กิโล ได้ค่ะโทรมา
โอเค ขอบคุณมาก
เดี๋ยวพี่จะได้คุยกับผู้ใหญ่คร่าวๆโอเคนะคะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ